คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำนวณและการาคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการธนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด1 0 1สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยหุ้นไทยช่อง9และช่องตลาดหลักทรัพย์ประจำวันจันทร์ที่8กันยายน2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยต่างครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับแนวทางวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่1น,นะครับชุดเจอกครับวันนี้จัดไป12 15 17 25 27 57ช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ